เอออันนี้ปู่เอี่ยมวัดหนังอยู่แล้วไม่ต้องไปยัดท่านให้เป็นวัดไหนครับ นะครับอ่ะเราก็ไปดู หยิบขึ้นมาส่อง โอ้โหเก่าดีแท้ ดอกเนี้ยนะผมบอกเลยให้ ผมก็อยู่วงการพระมายี่สิบกว่าปีนะ ไม่เคยได้ได้ดอกนี้ดอกแรกที่เป็นตะกรุดเงิน แล้วดูดิครับขนาดไม่ได้ใช้อะลักแดงขนาดนี้ไม่ได้ใช้เลยนะ ลักแดงเอง นี่ พระปิดตาที่ไหน เออพระปิดตาที่ไหน อ้าว มาแล้วมีพ่อนง อ่ามีพ่อแดงมีวัดหนังมีหน้าหัวเข่ามีวัดหนังมีโคนอนมีวัดหนังมีวัดหนัง มีวัดหนัง พิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของ สำนักไหนหรือวัดไหน คือไม่ต้องหรือเปล่าครับก็มีพิมพ์วัดหนังอยู่แล้ว กลัวอะไรเวลาเป็นพระแพงอ่ะกลัวไปหมดนะครับ เอออันนี้ปู่เอี่ยมวัดหนังอยู่แล้วไม่ต้องไปยัดท่านให้เป็นวัดไหนครับ อ่าเป็นวัดหนังแล้ว ยุคไหน นะครับอ่ะเราก็ไปดู หยิบขึ้นมาส่อง โอ้โหเก่าดีแท้ อ่าวัดหนังล้วงนอกวัดทองล้วงใน เออเก่าดีแท้ เห็นไหมครับแบบนี้เข้าใจง่าย เข้าใจไม่ยากเลย ผมไม่เคยเห็นเนื้อนี้สมบูรณ์ขนาดนี้เลยครับทันยุค เห็นไหมฮะทุกวันนี้เรากลัวอะไรกลัวพระแพง อ่ะก็เปรียบเทียบเนี่ย อันไหนเก่ากว่าอันนี้เก้าสิบอันนี้เก่ากว่าเยอะ อันนี้หลังสองพันห้าร้อย โหผมบอกเลยนะ พระผงสุพรรณจงอางศึกพิธีใหญ่มากๆอ่ะอันนี้ไปเลี่ยมทองให้พี่หน่อย แบบนี้ต้องอยู่ในเลี่ยมทองเท่านั้นแล้วค่อยมาคุยกัน นี่ครับ ตอนนี้ นะ พระผงสุพรรณจงอางศึก คนหันมาเก็บ คนหันมาแขวนกันหมดแล้ว เพราะอะไร เพราะเป็นพระดีครับ เป็นพระดีแล้วราคา ยังจับต้องได้ ไป search Google ดูพิธี พุทธาภิเษกโอ้โหต้องบอกสุดๆ นี่ พระบางอย่างคนบอกไม่แพง ไอ้คนบอกไม่แพงอะนะ เขาเรียกอะไรอะใจอคติ แต่เราอะดันไปเชื่อ แล้วไปเอาต่อมาพูดกัน ไม่จริงครับ พระเครื่องตอนสร้างมาหลวงพ่อไม่เคยบอกอันไหนจะแพงหรือไม่แพง แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับ พุทธคุณคือวิธีการสร้างแล้ว อันไหนที่รู้ว่าดีแต่ยังไม่แพง ผมรีบซื้อหมดนะครับ ก็ไม่ต้องไปจ่าย ถูกไหม แพงๆ แต่ได้พระดีใช้ แล้วพระดีอ่ะคนยังไม่รู้หรอกครับ ก็เลยไม่ซื้อแต่ถ้ารู้เหมือนกันหมดแล้วไซส์แพงแน่นอน สมัยก่อนหาข้อมูลมันยากนักแต่สมัยนี้มันมี Google พิมพ์แป๊บเดียวรู้เลย พอเห็นลายนามพิธี การสร้าง นี่พระผงสุพรรณจงอางศึกแล้ว ให้ไปเปิดดูกันเอาเอง แล้วตอนนี้พระผงสุพรรณจงอางศึก เห็นไหมครับ ไม่มีราคาถูกแล้ว อันนี้มีอยู่ นะครับ สามคู่พอดีเลย สามคู่พอดีเลย เอาคู่ละสองพัน ตกองค์ละพัน นะครับ
พี่ทวีหนึ่งคู่
อ่ะครบสามคู่ครับ ถ้าไม่เก่าจริงไม่ตัวจริงไม่ได้ตังค์ผม นี่ ตะกรุดดอกนี้ เป็นตะกรุดเมตตา อย่างตะกรุด เชือกที่พันนี่คือสายสิญจน์ เห็นไหมสายสิญจน์ที่เราใช้พันตามงานทำบุญบ้านน่ะ เห็นปะสายสิญจน์เขาจะไม่เขาจะไม่ไม่ถูกถักให้แน่นเหมือนกับเชือก อ่า ความเก่าเก่าไหมทองแดงแบบนี้เก่าไหม อ่าทองแดงเก่าแล้ว ต่อไป สายสิญจน์เวลาเข้ารักก็แข็งใช่ไหม พอเวลาผ่านไปเวลาเขาหลุดล่อนออกเหมือนเปลือกไม้เลยเนี่ย เห็นไหมครับแล้วตะกรุด พันได้สายสิญจน์ตำราที่ไหนแน่นอนครับปู่ยิ้มวัดหนองบัว ลูกอมสายสิญจน์ ตะกรุดพันด้วยสายสิญจน์ วัดหนองบัวครับ ผมบอกเลยนะครับศิษย์หลวงปู่กิน จะมีพ่อเงินบางคาน อ่าศิษย์ถ้ำขุนแผนนะศิษย์ปู่กินนะพ่อปานคลองดาน พ่อแก้วพงมาลัยปู่ยิ้มหนองบัวปู่เอี่ยมสะพานสูงปู่เอี่ยมวัดหนัง ปู่ไข่เชิงเลนนี่เรียนกับปู่ยิ้มนะ ไม่ได้เรียนกับอุปชากิน เขาบอกว่ามาเรียนที่สำนักถ้ำขุนแผนกับหลวงปู่กินได้ไปคนละอย่าง ปู่เอี่ยมทำพระปิดตา พ่อแก้วทำพิษสมรพ่อปานทำเสือ ปู่เอี่ยมทำตะกรุด โสรส ได้โด่งดัง ปู่ยิ้มเป็นศิษย์ก้นกุฏิปู่ยิ้มทำได้ทุกอย่าง ปิดตาปู่ยิ้มก็เป็นเป็นจ่าภาคี ลูกอมโลกธาตุปู่ยิ้มคือเบอร์หนึ่งเลย ลูกอมสายสิญจน์ ปู่ยิ้มทำได้ พ่อแก้วทำพิสมรปู่ยิ้มทำลูกอมสายสิญจน์ตะกรุดว่าหายากๆในประเทศตะกรุดปู่ยิ้มหายาก เสือเพราะปานว่าหายากๆเสือปู่ยิ้มหายาก มีดหมอใครก็แล้วแต่ที่หายากมีดหมอปู่ยิ้มหายาก ของหลวงปู่ยิ้มปู่ยิ้มทำได้ทุกอย่างแต่ท่านทำน้อย เนี่ยครับ เรื่องเมตตามหาเสน่ห์ เป็นสุดยอดของวัดหนองบัวอยู่แล้ว ลูกอมสายสิญจน์เม็ดหนึ่งแท้ๆสองแสนซื้อไม่ได้ ห้าหมื่นซื้อได้สตันแมน นะฮะถ้าจะหาของหลวงปู่ยิ้มดูยังไงจะให้รู้ว่าเป็นปู่ยิ้ม ดูให้เก่าแบบนี้ครับสบายใจ นี่คือเอาเรื่องจริงเลยครับว่า นะฮะ สายสิญจน์น่ะคือของที่มีคุณในตัวอยู่แล้ว อย่างลูกอมสายสิญจน์ปู่ยิ้มนะต้องเอาสาวพรหมจรรย์มานั่งนุ่งขาวห่มขาวนะแล้วนั่งพันพันเสร็จได้ลูกอมในพานแล้วให้หลวงปู่เสก เพราะถือเป็นเคล็ดว่าสาวพรหมจรรย์ใครก็หมายปอง เป็นมหาเสน่ห์ มหานิยม หายใจลึกๆที่พูดมาทั้งหมดคือไม่ได้ยังไม่ได้เจอตะกรุดปู่ยิ้มง่ายๆแค่นั้นเองครับ และที่แบบดูง่ายแบบนี้นี่คือ จะหาวัตถุมงคลของหลวงปู่ยิ้มง่ายๆนะไม่ง่ายอ่ะปิดตาก็หายากตะกรุดยิ่งหายากเสือยิ่งหายากโลกธาตุปู่ยิ้มจริงๆก็หายากของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเนี่ย ท่านมาทำเพิ่มให้เราใช้ไม่ได้ แล้วแบบหยิบมาแท้ตาเปล่าเลยเนี่ย นานทีปีหนจะเจอสัก องค์หนึ่งครับ แบบที่หยิบมาแท้ตาเปล่าเนี่ยนานทีปีหนจะเจอสักองค์หนึ่งครับ โหดอกนี้ นี่เลี่ยมทอง นะ ต้องเลี่ยมทองใช้อะเลี่ยมทองทำห่วงล่างบนเป็นคอต่อสร้อยได้สบายเลยครับ หาไม่ได้หรอกครับ พูดได้คำเดียวว่าพระเครื่องวันนี้วางไม่ลงสักรายการครับ เวลาอะไรที่แท้เนี่ย ความเก่านี่มันหนีไม่ได้จริงๆนะ ตะกรุดแบบนี้ที่ไหนครับ วันนี้ดูแล้วมีความรู้ถึงจะง่วงก็ต้องดูครับ คือตะกรุดลายเนี้ยปุ๊บ แน่นอนครับสะพานสูง
ใช่
ตะกรุดลายเนี้ยหยิบมาปั๊บแน่นอนครับ ลายนี้แล้วเป็นก้นเขาเรียกว่าก้นแมลงสาบก้นแมลงสาบก็คือพันให้เห็นปลายตรงนี้ วัดสะพานสูง นะฮะ สมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์
สมบูรณ์ แต่ที่พีคในพีคคืออะไรรู้ป่ะ อันนี้เป็น ตะกรุดอะไรครับ
เงิน
นี่คือพีคในพีค สมบูรณ์มากไหมครับ สมบูรณ์คือรอยจบเชือก ไม่ได้ใช้เลย และวัดสะพานสูงเนี่ยมีทองคำ
อืม
มีเงิน มีทองแดง ครับพี่สงัดนะฮะพี่อิงฤทัยพี่เลวัต พี่เศรษฐวุฒิ คุยกันรู้เรื่องไหมครับ ตะกรุดสายวัดสะพานสูงเนื้อเงิน รักแบบนี้ราวๆนะ สองสี่เจ็ดศูนย์ถึงแปดศูนย์ ตะกรุดโสรส รักแดงแป๊ดเลยครับ โหดอกนี้พีคในพีคสมบูรณ์สุดๆ ใครอยากได้กดหัวใจรัวๆมานะ ใครอยากได้กดหัวใจรัวๆมา นี่แล้วเป็นเนื้อเงินที่สมบูรณ์ โอ้โหดอกนี้อ้าว นี่สุดไหมครับ ต้องบอกครับว่าตะกรุดเงินสายวัดสะพานสูงทองแดงยังหาไม่เจอไม่ต้องพูดถึงเงินครับ ถูกป่ะทองแดงตัวจริงยังหาไม่เจอไม่ต้องพูดถึงเงิน เออให้เอาทองแดงมายี่สิบดอกก็สู้เงินดอกเดียวไม่ได้ ลักแดง ขนลุก ผมไม่เคยได้เลยนะ ตะกรุดเงินอะทองแดงอะเคยได้สามดอก ดอกหนึ่งอยู่ที่อาจารย์จุ้นไง ดอกหนึ่งอยู่อาจารย์จุ้นแล้วดอกนั้นผ่าจุ้นเลยผ่าตรงเนี้ย ผ่าในรายการแกะมาปุ๊บเป็นลายมือ นะวัดสะพานสูงจุ้นเอากลับเลย อยู่อาจารย์จุ้น แต่อาจารย์จุ้นนี่ยังไม่เห็นตะกรุดเงินดอกนี้ โอ้โหครับดอกนี้ เงินเนี่ยทำได้ไม่กี่ดอก
ใช่
จริงๆเงินเนี่ยทำได้ไม่กี่ดอก ตะกรุดอะไรแล้วแต่นะถ้าเป็นตะกรุดเงินนะโอ้โห ของแบบนี้ไม่มีราคากลาง ของแบบนี้ถ้าผ่านไปแล้ว ไม่รู้อีกเมื่อไหร่จึงจะได้เจอแล้วดอกนี้สมบูรณ์มาก คือพีคในพีคที่ความสมบูรณ์ นะครับพีคในพีคที่ความสมบูรณ์ พี่สุรชัยบอกตะกรุดเงินทำแจกเฉพาะโยม วี ไอ พี คือแน่นอนครับตะกรุดนะ โลหะเงินเนี่ยเป็นโลหะที่ หายากราคาสูงในตอนนั้น ทองแดง พอหาได้ นะตะกั่วหาได้แต่เงินนี่ทองคำนี่ ดอกเนี้ยนะผมบอกเลยให้ ผมก็อยู่วงการพระมายี่สิบกว่าปีนะ ไม่เคยได้ได้ดอกนี้ดอกแรกที่เป็นตะกรุดเงิน แล้วดูดิครับขนาดไม่ได้ใช้อะลักแดงขนาดนี้ไม่ได้ใช้เลยนะ ลักแดงเอง แล้วดูความเก่าของเงิน ท่านจะทำถึงสิบดอกหรือเปล่า แต่เนี่ยดอกแรกในชีวิตผม